ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยเฮา กับของปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ครับปู่ศรีสะเกษงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับที่ปู่ เพิ่นส่งมาให้พ่อแต้ม เอามาลง ฝากมา ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้ก็เป็นงวดแรกนะครับ เอาพ่อแต้มพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะว่าปู่เพิ่นให้มาตัวใดนะครับ ปรับกล่องจักหน่อยก่อนพี่น้อง ครับ1 มิถุนายนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อเตรียมจำเป็นต้องเขียนรัฐบาลไทยได้พี่น้องเด้อเพราะว่า ของอาจารย์เพิ่นมีทั้งเลขไทยเลขลาวอันนี้คือรัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ครับมาเบิ่ง บน นะครับ
ท่านซ้ำพุ่มมันกับมูลออกเลย
ครับบนวิ่ง9กับ3พี่น้อง ครับนี่เน้นพร้อมพี่น้อง ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ93 92 95 98นะครับ33 32 35 30ครับกับ8หางนะพี่น้องแต่ว่าปูก็ไม่เน้นให้นะครับ ครับเน้นที่9298พี่น้อง ครับ บานนี้ล่างพี่น้องเตรียมไว้ในล่าง ล่างวิ่ง5กับ7พี่น้อง เน้นที่5เดี๋ยวยับให้จักหน่อยก่อน เห็นอยู่แล้วพี่น้องเนาะ ครับจับคู่50 52 59 70 72 79นะครับ ครับ ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ50 52ครับตัวเน้นพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ปานนี้มีแถม ปูเพิ่นให้มานะครับ เลขขันน้ำมนต์พี่น้อง6 9 6 7 9พี่น้อง6 7 6 9 97นะครับนี่ก็เรียกขันน้ำมนต์นะพี่น้องเด้อ เลขขันน้ำมนต์พี่น้อง ครับ อาจจะหลายตัวจังหน่อยพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อกับรัฐบาลไทยปู่ศรีสะเกษนะพี่น้องเนาะ ขับบนวิ่ง9กับ3เน้นที่9นะพี่น้องเด้อ ขับ92 98ตัวเน้นนะครับ ครับส่วนล่างวิ่ง5กับ7เน้นที่5 50 52พี่น้อง แต่ว่าตัวที่ปูบนเน้นให้เข้ามาเข้ากับเบิ่งพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับกับตัวไว้นำมักชอบตัวใด นะครับ ครับส่วนเลขขันน้ำมนต์นะพี่น้องเด้อ679 67 69 97พี่น้อง ตัวกัน57 58เป็นบนล่างนะครับ เอาพี่น้อง แต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทางช่องตะวันพาโชค Channel เนาะพี่น้องเนาะนำโดยพ่อแต้มคือเก่านะครับขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม